พระภิกษุสงฆ์จำนวน ห้า รูปจากวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้รับนิมนต์ไปทำบุญเนื่องในโอกาสเปิดธุรกิจมูนแมสซาดรีทรีท โดยภายในงานพระมหารณภพโชติลาโภ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอน ได้นำสาธุชนอาราธนาศีล ก่อนที่กัลยาณมิตรปานชยาเจนิก และกัลยาณมิตรโทนี่ดิอามาโด จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนกัลยาณมิตรดวงกมลธนุ และกัลยาณมิตรไซมอนมาฮอนีเจ้าของธุรกิจได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งกลุ่มกัลยาณมิตรชาวไทยได้ช่วยกันจัดเตรียมภัตตาหารถวายพระภิกษุด้วยความประณีต ส่วนในช่วงบ่ายชาวท้องถิ่นกว่า หกสิบ ท่าน ได้ร่วมกันนั่งสมาธิเป็นเวลา สอง ชั่วโมง ซึ่งพระดอกเตอร์นิโคลัส ฐานิสโร ได้นำนั่งสมาธิท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติในสถานที่ปฏิบัติธรรม สำหรับการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากชาวท้องถิ่นและชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเมื่อทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ก็จะเกิดความสงบสุขขึ้นในใจ นอกจากนี้นะคะ ทางวัดพระธรรมกายลอนดอน จะจัดกิจกรรม One Day Retreat นะคะ ที่เมืองซาลิบูรีนะคะ ในทุกๆเดือนอีกด้วยค่ะ ก็เป็นการเชิญชวนให้ทุกท่านเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ ทาง Facebook ของวัดพระธรรมกายลอนดอนเนี่ย ซึ่งก็จะมีการจัดสอนคอร์สนั่งสมาธิอยู่เป็นประจำในแต่ละสัปดาห์นะคะ ก็ไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เผื่อว่าท่านใดรู้จักชาวท้องถิ่นนะคะ ในอังกฤษก็จะได้มีโอกาสแนะนำให้เขาได้ไปนั่งสมาธิด้วยค่ะ